สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาแกงหน่อไม้กันเด้ค่ะ แกงหน่อไม้ยั่วๆ นะคะ ทุกคน หม้อกะฟดแล้วพี่น้องจ้า วันนี้ก็สิได้เอาเห็ดลงเด้อค่ะ อาจสิมีเสียงดังเด้อค่ะ จักเพลงตลาดนัด จักแม่นนั่นซ่างเพิ่นเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ กะฟังไปละจ้ะ นี่ล่ะธรรมชาตินะคะ ทุกคน <laughs> ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย กะสิเฮ็ดจังใดเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กะสิมาแกงนี่ล่ะหน่อไม้ให้กินพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้ยั่วๆ นะคะ ทุกคน บ่มีคนจับกล้องให้พี่น้องจ้า อันลูกชายเพิ่นก็บ่ทันได้ตื่นอยู่ ลูกเทวดา โอ้ย ผักอีตู่หล่น เห็นบ่ค่ะ พี่น้อง ควันทวนทวนทวนจ้ะ บ่ แหม น้องพีชสุดนะคะ พี่น้องจ๋า ไข่มดแดงค่ะ เมนี่สิแกงใส่มดแดงพร้อมได้มื้อนี้ รอกินนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมาเอาบักบวบใส่เด้อค่ะ มาเปิดเบิ่ง โอ้ย พี่น้องจ๋า ฟดบบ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  เห็นบ่น้อ อันนี้แม่นี่ก็ได้ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันกะอยากเฮ็ดยากเนาะ อันมันบ่มีคนถือกล้องให้แม่จ้า จับกล้องให้ ก็ได้ส่ำนี้ก็เอาละค่ะ พอได้ยั่วกันไปนะจ๊ะ พอได้ยั่วกันพี่น้องจ๊ะ ใส่บวบเข้าไป หม้อมันเดือด แกงเตาเนี่ย แกงไฟเตา โอ้ย อันนี้ผู้ใดเอาเงินมาให้หม้อละพันก็บ่ขายได้นี่พี่น้อง อีหลี เว้าอีหลีเลยนี่ บ่ได้หากินได้ง่ายๆ ได้ หน่อไม้สดค่ะ เบิงเบิงเบิง ยั่วคักเลยค่ะ บักบวบให้บักบวบยุบจักหน้อยนะคะ เฮาก็จังสิเอาผักเอาหยังลงเนาะ เห็นปะ ฟดบวบบวบพี่น้องจ๋า หม้อบักใหญ่บักตี ใครจ่ายหม้อละ 1,000 บาทก็ไม่เอานะคะทุกคน ให้เมนี่ 1,000 บาทนะ เมนี่ก็บ่เอาอีหลี เห็นบ่ เบิ่ง ยั่วๆ เบิ่ง <laughs> ฮิว ซิมเบิ่งก่อนนะ โพดแล้ว โพดแล้ว บักบวบเฮาก็สิบ่ให้เละปานใดเนาะ เวลาอันเฮาอันนั้นมันก็สินั่นเองแล้วพี่น้อง เวลาเฮาโป่งแล้วก็ปิดฝามันก็สิสุกไปจักหน่อย นี่ มันสิบ่เละเนาะ ใกล้แล้ว ใกล้สิพอแล้วล่ะ เพราะว่าเวลาเฮาปิดฝาหม้อมันก็สิยุบลงไปอีกหั้นแหมจ้า บ่ให้มันเปื่อยแฮงเนาะ มันก็สิแซ่บ เบิ่งพี่น้อง ข้นๆ เลย ว้าว โถ่ ยั่วคัก ยั่วไหมคะ เอ้า คือยังหลงเหลืออยู่อันหนึ่ง เอา ใส่ลงไปโลด วันนี้เราก็จะใส่เป็น อันนี้ก็สิพอแล้วล่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เมนี่ก็ถือกล้องคนเดียวเนาะ มันก็จะทำยากหน่อย พีชไหมล่ะ พีชไหมล่ะ ไข่มดแดงจ้าพี่น้องจ้า ไอ้ยะ ใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปจ้า ไข่มดแดงนะคะ เพื่อเป็นจังใดบาด ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดง นั่น นั่น ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ผักไอ้ข่าลงไป ผักข่าลงไป ก็สิเอาแบบนี้เลยค่ะ มันกินทั้งก้านนี่แหละ มันค่อยแซ่บ ปึ๊บปึ๊บ ตามด้วยแมงลักนะคะทุกคน นี่แมงลักสดสด แม่นี่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ ถิ่มลงไป ถิ่มลงไป ทิ้งลงไป พี่น้องจ๋า นี่ เบิ้งบัด เฮ้ย เห็นบ่คะ พอนะคะ รสชาติก็โอเคแล้วนะคะทุกคน นี่ เอาหูดังดมมา ดมคำนำกัน ดมนำกัน <laughs> เฮ้ย มา มา ไปกินนำกันจ้า เอ๊ะ อีหยังเนาะ อยู่ในหมกนี่พี่น้อง <laughs> รอติดตามชมนะจ้า วันนี้นะคะ จะกินสองเมนูนะคะ จวดๆ เลยค่ะ มา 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 ทีนี้ไปกินกันเลย เสร็จแล้ว โอ้ย ฮ้อน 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 มาดูนะคะว่าหมกไข่มดแดงสิเป็นจังใดค่ะ ข้าวหมกไข่มดแดงใส่หอม โอ้ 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 พี่น้องจ้า ยา มันฮ้อนเด้ค่ะ ไอ้ทวดทวด อุ้ย ไอ้ นี่ เสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง หอม เฮาก็บ่ต้องเอานั่นคักเด้ หอมห่วย ซิมก่อน แซ่บ มา มาจ้า บัดนี้มากิน ดูทุกคน ควันทวดๆ เลยค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ แข็นอันตัน ไข่แข็น ไข่แข็น ค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมนี่ชาแนลคือเก่าจ้า อาจสิมีเสียงรบกวนนะคะเด้อ มื้อนี้จังว่าล่ะค่ะ วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ กะตลาดนัดคือเก่า กะอาจสิมีเสียงเทิงซ่างเพิ่นกะเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งพี่น้องจ๋า มื้อนี้เมนี่ได้เมนูอีหยังนี่ล่ะค่ะ หมกไข่มดแดงเนาะค่ะ จักสิวางหม่องใดกะสิอัน เอามาวางพร้อมกับใบตอง มันกะบ่มีหม่องวางจ้ะ นี่เบิ่ง แม่ก็เลยใส่ถ้วยหน่อย มาวางหม่องนี้ นี่ฮ้อนๆ เลยเด้พี่น้อง แกงหน่อไม้ อันแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า ฮ้อนๆ เลยค่ะ มามามา มาเด้อค่ะ แก๊งนางฟ้านะคะ แก๊งนางฟ้าสุผู้สุคนนะคะ พี่ๆ แก๊งนางฟ้า น้องๆ แก๊งนางฟ้า แล้วก็พี่แก้ว ดอกบานไม่รู้โรย น้องมนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ เพื่อนเอนะคะ มามามา มากินกัน FC ที่น่ารักทุกคนนะคะทุกคน แซ่บมาก FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ พี่เอมี่ พี่มิน พี่กาม โอ้ หลายโพดพี่น้องจ๋า แบบทั้งกินทั้งเว้า <laughs> แกงเองพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงพร้อม ไข่มดแดงกับหมกพร้อม โอ้ย นี่ ใส่อันเห็ดเฟืองบ่ เขาเอิ้นเห็ดเฟืองเห็ดฟางน่ะเนาะ แซ่บ หอมหือ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำเมนี่เด้อ ต้นหอมผักอีตู่ เก็บเอาที่สวน เก็บหม่องสวนพี่น้อง แซ่บ แม่นี่บ่เคยหมกเด้ นี่ล่ะครั้งแรก แม่กินก้อย จัดเป็นถาดเลยทุกคน แกงหม้อบักใหญ่ ผักขากันใส่ทั้งต้นเลยเด้ โอ้ย แซ่บแซ่บ แม่นี่บอกแล้ว ผู้ใดเอามาซื้อหม้อละพันก็บ่เอาพี่น้อง บ่ได้หากินง่ายๆ เด้อค่ะ หน่อไม้สด แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดหูหนูก่อน แซ่บ ก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แม่แหน่เด้อค่ะ แซ่บ เพื่อนๆ ในติ๊กต็อกนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์ กดติดตามให้เมย์ด้วยค่ะ ที่ช่องยูทูบเมนี่ชาแนลเด้อจ้ะ พาไปกินแต่แนวแซ่บๆ แซ่บ มีแกงใส่ไข่มดแดงพร้อม ไข่มดแดงค่ะ พี่น้องเห็นควันบ่ เดี๋ยวแม่นี่ควันมันขึ้นก็มันฮ้อน มันสดยาก มันฮ้อนโพด โอ้ แซ่บ แม่นี่คือหัว คือจะหัวพี่มะขาม เพิ่นไข่แตกในปาก บ่ไข่แตกในปากยามใดเพิ่นหัวสิตาย <laughs> แซ่บ พี่น้องจ๋า โอ้ ข่อยก็ตวนเอื้อยข่อยทางต่างประเทศเด้ ได้กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ พี่มินแหม พี่มินแหม พี่มินจ๋า น้องสิกินเผื่อเด้อ <laughs> ส่วนป้าหมูนั่งดูเฉยๆ นะคะ <laughs> นั่งข้างๆ ป้าหมูกินไม่ได้ เป็นว่าอยู่ภาคใต้ก็ได้กินแกงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้สดอยู่เด้อค่ะ บ่ต้องเอามาอ้างอีกเด้อพี่ตะขบ ค่ะ แม่นี่ได้กินแล้วแกงหน่อไม้ แซ่บคัก โอ้ย บีบคักบีบแน่เนาะ แกกันนะ มันแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวก็แซ่บ บ่มีคนแย่งกิน ฉากหลัง ไม้ค่ะ เป็นไม้ ไม้ลูกชาย เพิ่นสั่งมาเฮ็ดเครื่องดนตรีเพิ่นจ้ะ คาลิมบา ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้เด้อค่ะ คาลิมบ้านะคะ เพื่อเอาไปให้ลูกดีด <laughs> เครื่องดนตรีพี่น้องจ๋า ไปหาเงินเองพี่น้อง ม.5 คันผู้ใดบ่รู้ว่าคาลิมบ้าคืออะไร กดเข้าไปดูค่ะ ใน Google ใน YouTube กับคาลิมบ้า มันสิมีดอกเครื่องดนตรี หนูว่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นสติ เพิ่นสมาธิดีพี่น้องจ๋า ก็เลยปล่อยให้เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดเอง สั่งเครื่อง สั่งไม้เอง ข้างหลังเพิ่นมา วางไว้ แม่นี่ว่าสิยกออกอยู่จ้ะ เพราะว่าเราสินั่งกินข้าวหั้นนะ บัดนี้แม่นี่ปวดแขน ปวดแขน ปวดแขนหยังว่าติ ขนส่งมาส่งไม้อยู่หม่องเฮ็ดงานไม้อันนี้ล่ะค่ะ แม่นี่เราไปยกมันก็ตวดเลย ก็เลยยกบ่ได้ ไอ้ปวด ปิดให้หน่อย พ่อมากดให้หน่อย จะลาจากพี่น้องละ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์เด้อค่ะ มันสิยาวโพด ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะ จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนจ้า